<laughs> นี่คอนซุมค่ะ ไก่นี่ตัวใหญ่ใหญ่ <laughs> Jag kan komma in här. ดอก När då? När då komma?
Det är sommar den. Tukukum, tukukum, tukukum.
อ๋อ โอเค
Inte nu.
<laughs> เด็กน้อย
Hej. Bror, kamera. Nej, aldrig inte jag.
Bara du inte tala om de har den. Nej, hon kommer inte. Hon ljug.
Ja, jag har tagit några kort och filmat.
Inte han.
อ๋อ
Har jag gjort.
อ๋อ Du gjort, โอเค โอเค อันนี้เจ้าของอีก้านะคะช้อปปิ้ง ร้านช็อปที่สวีเดน Tack så mycket. เป็นหน้ากินไข่ค่ะเพื่อนๆ หยุด 4 วัน เด็กน้อย roligt เด็กน้อยสนุก นี่มาจากโรงเรียน ป.1 รุ่น ป.1 เฮ้ย เป็นไก่นะคะ เขาแต่งตัวเป็นไก่ <laughs> น่ากินไข่หยุด 4 วัน ป้าจะไปบ้านพักตากอากาศ เป็นประเพณีค่ะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง นี่สงสัยเป็นครูที่แต่งตัวเป็นไก่ ตรงนี้ จะขี่ไม้กวาดไป <laughs> เอาขนมแล้วค่ะ มาพัก 4 วันเพื่อนๆ ดูอากาศของป้านะ จะไปขี่รถสกูตเตอร์ได้อย่างไรนี่ อากาศแย่มาก ไม่หนุกเลยเพื่อนๆไม่หนุกเลย ไม่หนุกเลยค่ะ ป้าก็นั่งดูนกอยู่เนี่ย แล้วก็ถักเสื้อไป ออกนอกบ้านไม่ได้เลยค่ะ บ่าย 2 โมง Jättetråkigt väder. Kan inte gå skoter.
Ja, det var roligt.
Nej, inte roligt. Kan inte köra skoter. Ja, jag är hemskt.